มา
Attendant มันคืออะไรอ่ะ
ได้แล้ว
อ๋อทิปให้พนักงานสับเยี่ยว
ชนเลยชนเลย
ทิปให้เด็ก ทิปให้เด็กสับเยี่ยว
เต็มพร้อมนะทุกคนพร้อมไหม
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
พร้อมพร้อมพร้อม ไอ้เหี้ยนี่เบ่งกล้ามหน้ากระจกเทพมากไอ้สัส
มันมีให้เลือกว่ากี่ดาวเอา กี่ดาว5 ดาวเลยไหม
8
3 4 5มันมีให้เลือกเอากี่ดาวอ่ะ
เอา45
กู5 ดาวแม่งไอ้เหี้ยไม่ตอบสักคน <laughs>
เอา45 อุ้ยทำไมกาดหน้าร้านทำไมยิงน้องวะ
นี่
เอาคันไหนอะ
ใช่เหรอมันมีมาให้ไหมอ่ะ
ZR 350ป่ะเลือกเอา
ไม่ ไม่นี่ก็ไม่ก็เลือกเอาตัวคันไหนก็ได้ในนี้ไงมันก็มีอยู่ไม่กี่คันไม่ใช่หรอ เอาอันนี้ดีกว่าเจสเตอร์อะเจสเตอร์ RR
Jester RR เอา
เอออ่าเออ
โอเค ตัวใจเห็นตรงกัน
เอาอะไรนะ
Jester RR
เจสเตอร์อาร์ธรรมดาเหรอ
โอ้ confirm แล้ว ธรรมดา
เปลี่ยนสีแล้วพี่
ready
อุ้ยเป็นสีไม่ทันว่า วิกรดูแต่งตัวเป็นจีนอ่ะ
จีนเตอร์
โหนี่ก็ใส่สักล้านหนึ่งอ่ะ จีนแล้วกางเกงลูกครึ่ง
<laughs> กินไอสัตว์ ใครหน้าไอ้กินมั้ง ตำรวจ
กางเกงเลยแบบโอ้ยมันรู้ได้สีม่วงวะ
5 ดาวนะครับเพื่อนๆ
อ้าวทำไมเจสเตอร์อาร์พี่ทำไมคันหลังไม่ใช่เจสเตอร์อาร์นะ
ใช่มีไหมอ่ะ
นี่คือทำอะไรนะกูยังไม่รู้เลย
แข่งรถ
อ้าว
แข่งรถ
ทำไมเจสเตอร์อาร์ต้องมีลายอยู่คนเดียววะ
อ๋อ
ทำไมมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
ไปเว้ย
ของน้องมีลายไหมวะของน้องแต่งของเพื่อนไง
ใช่หรอ
ใช่ น้องไม่เหมือนคนอื่น
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้กินมึงเอารถอะไรมาเนี่ย
ก็เจสเตอร์อาร์ไงคันนี้
ทำไมกินมีปีกวะ
ไม่รู้ก็เลยงงไง
ไม่ของกินคือไอ้นี้รถที่มันโมแล้ว
อ๋อ
ใช่หรอ
ใช่
บล็อกหน้ากูวะเนี่ย
ไปวะ
ใครคนเริ่ม
ก้อนไอ้เหี้ยก้อนไอ้
ไม่ใช่กูไอ้เหี้ย
ยีนนี่มาเอาชิบหายแล้ว
ไปแล้วโว้ยกูไปแล้วโว้ยไปขับ
กูผิดเลนเลย
ไม่แต่ความเร็วก็ไม่ต่างกันเลย
ได้หมดขับได้หมดขับได้หมดขับยังไงก็ได้ให้ไปถึงจุดเหลืองอ่ะ อุ้ยเดี๋ยว ไม่กี่ขับว่าเหี้ยเลย
โอ้โหเกินคนอื่นได้ต้องล้มเอง พี่วูดยังไงวะ
ไปเลย
โอ้ยอย่าเบียดตำรวจ
ชนไม่เป็นไม่ต้องชนเนี่ยน้อง
โอ้พี่อย่าชนกันอย่าชนกันอย่าชนกัน
มึงก็ตัวเริ่มเลย
ไม่ทันว่า
ไปแล้ว
ตัวที่หนึ่งแล้ว
คนนึงไปไหนไม่รู้
หลุดไปคนนึงอะ
ผิดทาง
จดเลย
แม่ง
เหินลงแม่งไอ้เหี้ย
ที่ตำรวจชนแม่นจังวะ เฮ้ยเดี๋ยวทำไมจุดเหลืองต่อไปมันอยู่ตรงนู้น
มันเหินลงมาได้แล้วทุกคนกูนำละไปละ
ไปหลายทางว่ะพี่
ไปทางไหนก็ได้เอาให้ชนะ
โอ้เฮียแล้วเฮียแล้วเฮียแล้วโอ้ตำรวจยิงโอ้ยโอ้ย
โอ้พี่มันจิ๊บยากเหรอ
เฮ้ยเจมมาไวยังวะ
อ้าว รถมันแรง
ไม่ตำรวจแบบมันเป็นไรนี่พี่มันจะจับเราไหมเนี่ย
มันจะฆ่าเรา เรามีเลือดด้วยนะดูเลือดดีๆนะ ดูยางดีๆด้วยนะ
โอ้พี่ต้องดูตำรวจนัวอยู่ข้างหลังเนี่ยกดดียังไงเนี่ย
spacebar ค้างมั้ง
ไม่ใช่กดอะไรอะ
E ค้างไม่รู้ไม่แน่ใจ R ค้าง
กด J ป่ะกด
อะไรค้างค้าง
J ป่ะลองกด J ดิ
เฮ้ยกดเราทำไมอ่ะ
ใช่พี่
<laughs> อุ้ย แปลกๆนะ
เอาพี่ยังไม่ทันแล้วเอา กดอะไรค้างอ่ะ
มันจะขึ้นบอกทางซ้ายอ่ะ
กด F ค้างโอ้โหขอบคุณมาก
H กด H ป่ะกด H กด J
F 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 ค้างพี่
กด X
F พี่ฟังกินซี F
<laughs> เอากินสิ
พี่น้องตายแล้วว่ะ
เอาอะไรกิน
ทำไมไม่เกิดหรอไม่เกิดนานมากเลยพี่กว่าจะเกิด
มาคลิกซ้ายรัวๆได้ไหมอ่ะ
ไม่ขึ้นเลยพี่
เออกูจะตาย กูจะตาย
โหน้องแพ้นอนว่ะ เสียดายว่ะเสียใจว่ะ เกิดโคตรนานเลยถ้าตาย
เชียร์แม่งทางแม่งอย่างมัน
โอ้น้องอะไรวะเลือกคันที่แต่งของเพื่อนมาด้วย
<laughs> เฮ้ยเดินไปไหนเดินไปพูดเลยนี่
ไม่อยู่ไม่อยู่
เลือกคันที่แต่งเมื่อกี้โดนตำรวจนัวดิเอ้าทำไมใครอยู่หน้าน้องเนี่ยมันอยู่ไม่ไกลหรอ
กูก็ตายเหมือนกัน
เกิดช้าพี่ตาย โอ้พี่คันที่แต่งแต่มันไม่ใช่เร็ว
เออโหโคตรช้าเลยกว่าจะเกิด
มันไม่ได้เร็วขนาดนั้นอะ
โอ้ยเฮีย ชิบหายแล้วรถติด
กด F ค้าง F ค้าง
ไม่
<laughs> ส่งเสียงด้วย
<laughs> แล้วอีเวนต์เฮียนี่เสือกมีตอน
เฮ้ย
หิมะตก
<laughs> ไม่มันมีตลอดเพื่อนเอาจริง เราแค่มาเล่นผิดช่วง
เอาเหรอ ไอเฮียลื่นชิบหายเลย
ผิดช่วงเอง
มีถนนปกติไหม
ไม่มีอะดิ มันก็อิงตามแบบจริงอะนะ
โอ้พี่เจไปไหนเนี่ยพี่
อยู่หน้าพี่เนี่ย
โอ้โห มึงจะยิงกันแม่นไปไหนเนี่ยไอ้เหี้ย
5 ดาวแล้วเพื่อนอย่าลืม
คือก็ต้องชนอะไรกันนิดเดียวคือ
เฮ้ยเจจบแล้ว
ผมไม่ที่โหลได้ไหม
ไม่นะไว้จ้า
พี่จะขอแซงพี่ ไม่น่าชนคนอื่นเลยว่า
ได้เลยน้อง
โอ้แล้วไฟเหี้ยอะไร
<laughs> มาเจเรามานั่งพากกันดีกว่าไหม ว่าใครที่สาม
เฮ้ยมาผิดทางไอ้เหี้ย
ไปทางไหนก็ได้เพื่อนไปทางไหนก็ได้ให้ถึงแค่นั้นพอ
ใครอยู่หลังสุดวะเนี่ย
กูทางตันนะดิ
ไอโดที่โหลตอนนี้แล้วก็เดี๋ยวโดนนะนำมาอยู่ครับผม
นำเหี้ยอะไรที่ห้าเลยเนี่ย
อ้าว ในจอกูมันอยู่ที่มึงอยู่ที่สามเลยเมื่อกี้
เฮ้ยใครแซงกูไปวะ
กินไม่กินที่สาม
อ๋อกีขึ้นมาที่สามฮะตอนนี้กับรถเจสเตอร์ของเขาฮะ ขี่ที่อะไรมึงเนี่ย กีใกล้ถึงเส้นชัยแล้วตอนนี้แต่ทดแซงมาแล้วจังหวะนี้ ทด
โอ้
โอ้ย จะชนไอ้กรีดเนี่ย
โอ้โห
โลภเกิน
โหดเกินอ่ะ ดูฮะ
ไอ้เหี้ยลื่นหิมะเสียหลักเลย
เฮ้ยไอ้กีไปทางนึงทศไอ้กีไปไม่ได้ทศ ไอ้กีไปไม่ได้เรียบร้อยเรียบร้อย
เรียบร้อยเรียบร้อย
เอ้า
ตรงนี้เรียบร้อย
ไม่ได้หรอ
เรียบร้อยเรียบร้อย
ได้
โอ้ลืมเลี้ยวตรงนี้
เรียบร้อย เรียบร้อย
เลี้ยวผิดซอยพี่
เรียบร้อยเอ้ยไอ้โดนมาไอ้โดนมาไอ้โดนมาข้างหน้า โดนมาข้างหลังนะจังหวะนี้
บอกแล้วว่า ซอยเจ๊แอ๋วบอกแล้วซอยเจ๊แอ๋วไม่
เฮ้ยโดนถอยหลังได้ยัดเก้
จะถึงเส้นชัยอยู่แล้วยังใครจะชนหลัง
อุ้ยเจ๊เจ๊ถอยหลังเข้าด้วย อย่างตึงอ่ะ
เลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวผิดซอยอะพี่เมื่อกี้ลืมเลี้ยวซ้ายว่ะ
เหี้ยมันไหวตำรวจ
บอกแล้วซอยน้าแอดซอยน้าแอดมึงไม่เข้าไปไหนอะ
จะทำเซียนไงไปดักไง
โอ้โหพี่เจโคตรขี้โกงเลยถ้ากินไม่ปรับ ตั้งค่านะพี่โดนละ
ปรับพี่ เบ็ดว่าเราเบ็ดว่า
นั่นน้องก็เจสเตอร์อะแล้วก็เจสเตอร์อาร์อาร์เห็นปะ ผิดอะไรวะ
มึงมีคำ
ของน้องอาดูดิอา
มึงมี W อะไรด้วยนะมึงเห็นไหมน่ะ <laughs> ยัดแม่
น้องอาอยู่ข้างหลัง
แต่วันนี้ที่แรงขึ้นเลยนะพี่อันนี้ก็สวยเฉยๆอะ